10 บน สูตรที่ 1 งวดวันที่ 16 สิงหา 67 เป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรเดิม เดินมาแล้ว 25 งวดนะ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ งวดนี้จะเป็นตัวไหน เดี๋ยวก็มาจับคู่กัน หรือจะจับเองไปก่อน เพราะคุณนี่ก็เก่ง ในตองอูอยู่แล้วใช่ไหมครับ คุณไปดูมาหลายช่องคงได้เลข ที่ถูกใจมาแล้ว ลองเทียบดูนะครับ ถ้าถูกใจก็ ยินดีด้วย ถ้าไม่ถูกใจก็ไอ้วิ่งเอาหัวไปชนฝาเอ้ยไม่ใช่ ถ้าไม่ถูกใจก็ ผ่านไปนะครับ อย่าซีเรียสมาก อดข้าวสักมื้อนึงเดี๋ยวก็มาชอบเองเนี่ย ถ้าลำบาก ใจก็ ถ้ามีทุนนะครับก็ขอเชิญ ที่ ห้องพิเศษนะครับรายปีนะครับ จะมีการเน้นๆเหนื่อยสุดๆแต่ว่า ให้ทุกคนได้สมหวัง กันน้อยชุดที่สุดนะครับ เป็นข้อมูลสรุป ยันรางวัลที่ 1เลยนะครับ อาจารย์จะให้หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน เพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ รางวัลที่ 1ได้นะครับ งวดก่อนที่ออก336ก็เข้า ดีอยู่ งวดก่อนโน้น0 04 03ก็เข้าอยู่นะครับ นี่งวดที่ออก36นะให้วิ่ง6ให้วิ่ง3ฟันธง3นะครับ นี่งวดที่ผ่านมาก็ให้410นี่แต้มก็โอเคนะครับแต้มเพื่อประชานะ เอาละครับมาดู10บนกันต่อเดี๋ยว ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID เศรษฐีพันล้าน111นะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักที่บ้านอาจารย์น้ำท่วมครับ ปีนี้คิดว่าไม่ท่วม ก็ท่วมอีก เดี๋ยวอัดวิดีโอเสร็จลงไปวิทน้ำต่อครับ น้ำเริ่มลดลงก็วิทน้ำออก นะครับแต่ยังมี จิตใจเป็นห่วงสมาชิกทุกคนครับ ลงหลักสิบให้ดูเดี๋ยวก็ตามด้วยหลักร้อย โอเคนะครับงวดที่1เด่น4 5 6 7 3ครับนี่คือหลักสิบออก4 5 3มา5 5หลักสิบ งวดที่2ออก7 8 2 8หลักสิบ งวดที่3ออก4 7 8 7หลักสิบ งวดที่4ออก8 1 2 1หลักสิบ เห็นไหมครับ8 1 2 1หลักสิบถูกต้องงวดที่5 7 8 9 0 6นะหวยออก2 0 2 2หลักสิบ ถูกต้องครับ งวดที่6 5 6 7 8 4 4หลักสิบ ถูกต้อง งวดที่7 2 3 4 5 1 5หลักสิบถูกต้องนะครับ งวดที่8ออก9 9 0 9หลักสิบถูกต้อง งวดที่9 8 9 0 1 7ออก0 9 7มา9ครับมา9งวดที่10 5 6 7 8 4 7 5 7ดูไปนะครับ งวดที่11 2 3 4 5 1ออก5 4 4 4หลักสิบ งวดที่12 5 4 5 6 7 3 7หลักสิบ ออก9 7 9 13 4 5 6 7 3หลัก10ออก063หลัก10ถูกต้องครับ14 6 7 8 9 5หวยออกมา3 9 5 9หลัก10ทุกคนต้องเก็บข้อมูลนะครับมันมีความสำคัญนะ อาจารย์ถึงได้ย้ำว่าตรงไหนคันไอ้เก่าตรงนั้นนะครับ603เราเอาหลัก10เราต้องเกาที่หลัก10 0หลัก10ครับเจาะให้มั่น16ออก626นี่2หลัก10งวดที่17หลัก10 7 8 9 0 6ออก4 8 1 8หลัก10เห็นไหมครับงวดที่18 7 8 9 0 6 6 5 9 8นะ หลัก10คือ9นี่ งวดที่19ออก116หลัก10คือ1ถูกต้อง20 0 1 2 3 9ออก6 9 0 9หลัก10 21 0 1 2 3 9ออก5 9 3 9หลัก10 22หลัก10 7 8 9 0 6 6 5 0 4 0หลัก10งวดที่23หลัก10 0 1 2 3 9ออก5 0 3 3หลัก10ถูกต้องปักหลักนะครับ24 0 1 2 3 9ออก3 3 6 3หลัก10 25 2 3 4 5 1ออก0 4 1 4หลัก10งวดที่26 8 9 0 1 7หลัก10นะครับเลขที่จะออกคือตัวไหนหลัก10จะมาสักตัวไหมหรือมันจะไม่มา ไปหาเมียน้อยหรือไปหาผัวใหม่ ก่อนมาดูกับ กองสลาก จะประกาศ ว่ามันจะกลับมาหาผัวเก่าเอ้ยเมียเก่า หรือเปล่า นะครับเราต้องคิด ต้องหาแนวทางว่ามันจะมาไม่มา จับคู่แล้วมีแต้มมาดึงก็ดีแต่แต้มไม่ผิดนะ แล้วเลขมาครบก็ต้องไม่ผิด นั่นแหละครับ ผิดไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เอาหลักสิบไว้89017หลักสิบ ถูกใช่ไหมครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตานี่ แล้วก็คุณผู้หญิงคนนี้ กับคุณผู้ชายตาหมอนี่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดเป็นไหมครับกดติดตามนะ ที่มุม หน้าจอขวามือล่างนะครับ กด ติดตามไปเลยครับ หรือหาคำว่าติดตามกดไปเลยครับไม่ต้องเสียตังค์ คุณได้กำไรล้วนๆเห็นอย่าขี้เหนียว อย่าคิดว่า เกิดมาข้าไม่เคยตามใคร นะ ก็ต้องกดติดตามครับเพื่อผลประโยชน์ของคุณเอง กดเดือนนี้เลยครับกดเลย เด่น10นะครับ เดี๋ยวหลักร้อยจะตามมาครับ ก็จะได้ครบ3ตัวตรง เป็นข้อมูล ทาง YouTube นะครับ มาช่วยกันดู YouTube เยอะๆนะ YouTube นี่เป็นแหล่งรวมความรู้ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลก นะ ต่อจะมาตีแต่ไม่สามารถตีได้เพราะว่า YouTube นี่ข้อมูล มันยาวยิ่งใหญ่มาก่อนศูนย์รวมความรู้เหมือน ห้องสมุด แห่งโลกเลยนะครับ แล้วก็จำชื่ออาจารย์แอ๊ดคารามายไว้ให้ดี นะ ถ้าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็ จ่ายค่าเทอมเข้าโรงเรียนนานาชาติได้เลยนะครับแอ๊ดคารามาย จะพาท่านไปถูกรางวัลที่หนึ่ง อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกฎหมายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวไปวิทน้ำต่อครับ